ขายของเก่าๆเนี่ยจะเอารอยขีดรอยข่วนเนี่ยตรงนี้มีแต่พวกรอยขีดทั้งนั้นเลยรอยข่วนรอยข่วนเนี่ยพวกรอยขีดนะครับผมเนี่ยครับผมลองแตะนิดเดียวไม่ต้องออกแรงขัดเนี่ยเอาที่หนาที่สุดหนักที่สุดดำที่สุดตรงนี้ครับหนึ่งหยดนะครับไม่ออกผม ไม่ออกเพราะมันรู้ตั้งกี่ปีแล้วนะครับแต่เทน้ำยาใส่ผ้าแล้วก็ทาวนนะฮะไม่ถึง3 วินาทีนะรูปแบบนี้ครับผมเห็นไหมที่คงที่ไข่ครับไข่ครับสกปรกสีเก่าๆหลังคาฝากระโปรงด้านๆซีดๆจางๆด่างๆเก่าๆไม่เงาไม่ใหม่ที่ไข่อะไรออกหมดครับผมมันเป็นนาโนเทคโนโลยีใหม่นะครับเนี่ย อันนี้น่าจะลึกนะลึกมีรอยขีดนะเห็นไหมผมว่าน่าจะลึกลองรูปดู ลึกเนาะลึกแต่ไม่บอกว่ามันหายเนาะยังไม่รู้ต้องพิสูจน์ดูนะครับ เนี่ยมองก็เห็นอยู่เนาะไอ้สีเบียดสีเฉียวสีชนสีคนแมวแบบนี้ครับผมนี่ลึกครับพี่ลึกมาก ลึกอันนี้ลึกนะครับผมเพราะมันเป็นฟิล์มบางๆนะครับ แต่ทำให้จางลงนะครับเนี่ยพวกรอยขีดข่วนรอยคนแมวนะครับแต่แถวนี้รอยขีดข่วน เนี่ยรอยที่มันไม่ใหญ่เลยเนี่ยช่วยได้อยู่นะครับ เนี่ยครับผมทำให้ใหม่ให้เงาขี้คงขี้ไคลอะไรเนี่ยออกหมดนะครับเนี่ยสีเก่าๆที่ไม่เงาไม่ใหม่ขี้ไคลต่างๆแล้วก็ไม่ทำลายเนื้อสีรถด้วยนะแล้วเคลือบมันเป็นเคลือบแก้วแล้วเช็ดออกลองโดนแดดเนี่ยเงาแวบเลยครับ เนี่ยครับของเก่าๆที่ไม่เงาไม่ใหม่ขี้คงขี้ไคลฝังแน่นอะไรนี่ครับเงาโดนน้ำยังไม่เกาะนะครับเนี่ย ครับผมเหมือนใบบอนไหลแล้วไม่มีหางล่างเสร็จเช็ดง่ายครับผมอันนี้ลึกกระเทาะสีมันกระเทาะไปแล้วนะครับ สีมันกระเทาะแต่ถ้ามันไม่ถึงเนื้ออย่างเมื่อกี้ที่มีรอยเยอะๆนะครับผมที่ผมลองให้ดูนะครับพวกรอยขีดข่วนนะครับพวกรอยขนแมวรอยขีดข่วน ใช้ดีพี่วันนี้เหลือแค่ไม่ถึงครึ่งโหลสุดท้ายนะครับ5 ขวดสุดท้ายผมลดให้นะครับ ขนาดนี้คุ้มกว่าแต่ถ้าขวดใหญ่เหลือ2 ขวดนะครับ
อันนี้ขวดเล็กนี่คุณภาพ
เหมือนกันตัวเดียวกันนะพี่บางทีไม่ใช่ดีแต่ของรองไอ้ของขายตายแล้วมันเหมือนกันหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับพี่เดี๋ยวลองก้อน ขวดเล็กจุดนะครับไอ้นี้ขวดใหญ่ขวดเล็กขวดจิ๋วนะครับไอ้นี้ขวดเนี่ยธรรมดาขวดใหญ่ 1,500 ขายปลีก495ขวดกลางนะฮะ275วันนี้150 บาทเหลือประมาณไม่น่าจะถึงโหลหนึ่งขวดจิ๋วสุดนะ ผมให้จัดให้รอบสุดท้าย นะครับผมมารอบสุดท้ายแต่ที่ยังไงก็คุ้มกว่านะไอ้ขวดนี้เพราะมัน2 เท่า เฮียถ้าขวดนี้2 เท่าเฮียเปรียบเทียบแล้วจะเปลี่ยนใจ 75 40อันนี้75 ml ไอ้ขวดนี้ลดเหลือ200 250 250แต่ต้องซื้อไอ้ขวดนี้2 ขวดนะ75 2เท่ากับ150 ml ซื้อ1อันนี้ได้2ครับผมอันนี้ก่อนเนาะเฮียเนาะครับผมเดี๋ยวใส่ถุงไหมครับ ใส่ถุงใส่ถุงลดพิเศษให้คุณพี่ใหญ่เอาขวดไหนครับผมโอเคโอเคไม่เป็นไรเท่ากันเนี่ยไม่เป็นไร ขวดเล็กครับผมครับ ขวดเล็กลดพิเศษครับวันนี้ผมว่าอะไรเพราะว่าหน้าฝนมาผมอยากให้ทุกท่านรักษา
อันนี้เป็นเคลือบแก้วใช่ไหม
เคลือบแก้วนะครับ glass coat อันนี้ป๋าผมให้เลยถือว่าให้นะครับขายที่ได้กำไร850 บาทคือต้นทุนผมขายอยู่ 1,500 เมื่อกี้เอามาโหลกว่าก็ขาย 1,200 1,200 1,200 แต่ต้นทุน850เอาบอกตรงๆใช้โอ้ไม่เยอะเลยถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ต่ำกว่า15
นี่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ใช้ได้ใช้เยอะไหมครับ
ครั้ง15 คันเมื่อกี้เห็นไหมหยดเดียวนะ
หยดแล้วเราก็ลูบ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 ให้มัน
นะเทใส่ผ้าเทใส่ผ้า
แล้วงี้เนี่ยรถเก๋งได้กี่ครั้งเนี่ย
อันนี้ได้3-4 ครั้งรถเก๋งกระจกก็ได้โคม รถตู้ได้2 คันนะฮะรถตู้เพราะผมอยู่พฤกษา3รถตู้ประมาณ150 คันนะลูกค้าผมขึ้นวิน ครับผมรถพิเศษอ่ะเอารถพิเศษก้อน
อยู่ได้นานไหม
4 3 เดือนเพื่อนมันมาด่าตายห่า เนี่ยเคลือบแก้วอันนี้ให้ลืมพวกแว็กคาหน้าคาโก้เคลือบพลาสติกเคลือบโพลิเมอร์เคลือบคานิบ้าอะไรไม่ใช่เลยนะเคลือบแก้วของเยอรมันนะครับ
เอาสินค้าให้ผมด้วย
ตัดเถอะตัดเถอะสักที ตีช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ลูกสาวกับลูก คนที่